She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa.
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ มองตรงนี้นะ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่channel BOWPRAT เย้ ก็ตอนนี้นะคะอย่างที่เห็นกันด้านหลังเลย แล้วก็อยู่ที่โรงเรียนแต่ว่าวันนี้เนี่ยพิเศษมาก เพราะว่าวันนี้เป็นวันอะไรคะคุณต้นข้าว
วันที่น้องๆม.4 สอบเข้าโรงเรียนแล้วนั่นเอง
เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศกันนะคะว่าเป็นยังไงคนเยอะไหม
ใช่
เยอะมากค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เยอะมากเยอะแบบมาก
คือต้นข้าวเข้ามาแค่จะต้องแบบปีนอะ
ขออนุญาตนะคะ คือเวลาแบบมาส่งผู้ปกครองมาส่งบุตรหลานแล้ว ขออนุญาตให้เดินออกไปจากประตู เพราะว่ามันขวางทางคนอื่น มันเดินไม่ได้นะคะ คือเรากะจะปีนคุณเข้ามาแล้วอะไรอย่างนี้
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามองก้อนสิบลิ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศกันนะคะ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในนี้บ้าง เราก็อ่านไปก่อนแล้วค่อยมารวมๆกัน
ค่ะแต่ไม่ปิดกล้องเลยนะเมื่อกี้
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her.
Let me paint a picture. I see they don't understand. Feeling like Picasso. She brushing against my hands.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์แบบงงๆ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวแต่ละคนเลย
ชื่อปิมนะคะ
ชื่อเจอรี่ครับ
ชื่อนโมค่ะ
ชื่อชิชาค่ะ
ชื่อเล่นชื่อนนท์ครับ
ชื่อก๊อกก้อยค่ะ
ชื่อโรสค่ะ
ชื่อโมชิครับ ชื่อปุ่นครับ ชื่อไอครับ
ชื่อจีนค่ะ
ชื่อมานาค่ะ
ชื่อเกมครับผม
สกายนะครับ ชื่อดิวครับ
ชื่อเจนนี่ค่ะ
จีนค่ะ
เอยค่ะ
น้องๆแต่ละคนมาจากโรงเรียนอะไรกันบ้าง
มาจากยอสอุปถัมภ์ค่ะ
ระยองวิทยาคมครับ
IBS นิมิตใหม่ค่ะ
หอวังค่ะ
กาญจนานครปฐมครับ
หอวังค่ะ
หอวังเหมือนกัน
อัสสัมชัญศึกษาค่ะ
ไทยคริสเตียนค่ะ
เทพศิรินทร์ครับ
อัสสัมชัญคอนเวนต์ค่ะ
ครับ มาจากอัสสัมชัญครับ
มาจากสุทธิ
น้องๆมาสอบเอกอะไรกันคะ เกาหลีค่ะ
เกาหลีครับ
เกาหลีค่ะ
เกาหลีเหมือนกันค่ะ
English อาเซียนไปครับ
อังกฤษอาเซียนเหมือนกันค่ะ
เอกดุริยางค์ค่ะ
ดุริยางค์ครับ
เอกญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่นค่ะ
อังกฤษอาเซียนครับผม
เอกดุริยางคศิลป์ครับดุริยางคศิลป์เหมือนกันครับ
เกาหลีค่ะ
เกาหลีค่ะ
ทำไมถึงอยากเข้าเอกนี้คะ เพราะว่าสนใจภาษาเกาหลีค่ะ เพราะเป็นติ่งด้วย ก็เลยอยากเข้าค่ะ
เขาชอบผู้ชายเกาหลีค่ะ
ชอบภาษาเกาหลีเพราะมันแบบฟังแล้วก็น่ารักอะค่ะ
ชอบภาษาเกาหลีมานานแล้วค่ะ
หนีครับ เอกอังกฤษธรรมดากับอังกฤษเกาหลีคนเยอะก็เลยหนีมาอาเซียน
อยากเรียนภาษาอังกฤษ แต่ว่าอังกฤษมันสอบเข้ายากไปก็เลยอังกฤษอาเซียนค่ะ
ชอบดนตรีค่ะ
อยากเข้าครับ
เพราะว่าคิดว่าภาษาฝรั่งเศสเซ็กซี่แบบพูดออกมาแล้วมันฟังดูเซ็กซี่ในซีรีส์อะไรพวกเนี้ยก็ชอบประเทศเขาแบบวัฒนธรรม
ตามเพื่อนค่ะ
โอ้แบบหนูมีรุ่นพี่อยู่เยอะแล้วเขาบอกกันว่าดีหนูก็เลยตามรุ่นพี่มาค่ะ
เพราะว่าสนใจในเรื่องภาษาครับ แล้วก็คือเคยมาสอบที่นี่ตั้งแต่ม.1 แล้วแต่ไม่ติดพอมีโอกาสมาอีกรอบก็อยากจะลองอีกรอบครับ
เพราะอุปกรณ์ที่นี่มันพร้อมกว่า
เป็นเส้นทางที่ดีในการต่อไปการเรียนดนตรีครับ
เพราะว่าชอบภาษาจีนค่ะ แล้วก็อยากเรียนดู เพราะว่าเอกอังกฤษคนเข้าเยอะค่ะ
อ๋อ ก็เลยหนีมาอีกเกาหลี
ค่ะ
เพราะว่ารับเยอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวขอ IG ส่วนตัวแต่ละคนเลย
BENYXPP นะคะ
โซคิมเลข2แล้วก็อึนจีครับผม
THEPXMMM ค่ะ
on your แล้วก็ A_CHI ค่ะ
CHANNX_ ครับ
KOKKOYTYP ค่ะ
Rose_Pachi ค่ะ
MXZXXPP ครับ
TWON.SUPAKRIT ครับ
GUNJOUU ค่ะ
MNNWY แล้วก็ underscore ค่ะ
underscore นะครับ GAMEZYSS ครับ
Sky TWW_ 2ตัวแล้วก็88ครับ
ดิว underscore 2ตัวแล้วก็14ครับ
CHOTIJNE ค่ะ จิงกิกิ
เอยถาค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้เราก็จะมีเพลงมาเล่นให้ฟังกันนะคะ ในช่วงพักนะคะ One, two, three, go!
Oh baby ฉันรักเธอเท่านั้น ใต้แสงจันทร์มีเพียงเราสอง นั่งมองแสงดาวที่พรางพราวบนฟ้าไกลไปด้วยกัน เปรียบดังความฝันในเวลานี้ เมื่อฉันมีเธออยู่แนบชิดกายด้วยสายตา สัมผัส รักที่เรามีให้กัน โอ้ฉันจะจูบเธอ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะน้องมิงไม่สามารถเข้าห้องได้เพราะน้องกำลังมัมมัม แฮมเบอร์เกอร์ อุ้ยพี่ปาล์มหล่อมากอ่ะเฮ้ยเธอดูในกล้องพี่ปาล์มหล่อมาก
จะอ้วกกับพี่ปาล์มอะค่ะ
<laughs> อันนี้นะคะก็คือเป็นวันที่2แล้วที่ ปฏิบัติหน้าที่นะคะ แต่ว่าตอนนี้น้องๆยังไม่มานะคะน้องๆจะเริ่มสอบประมาณ 8:30 นเนาะแล้วก็มีภาคบ่ายอีกนะคะหรือ10
10เลยเหรอ
เขาว่าเราอยู่คนละโรงเรียน
น้องมินเป็นโดยมาตลอด
ไปจริง มิงบ๊ายบาย บ๊ายบาย นะคะเป็นเวลา 8 โมงแล้วก็คือเป็นเวลาที่น้องๆนะคะจะต้องมาลงทะเบียนกันเดี๋ยวเราจะพาไปดูเป็น ที่ลงทะเบียนแล้วก็ห้องซ้อมแล้วก็ห้องสอบ
อย่า
นี่นะคะคือเจ๊เก็บเงิน เนี่ยให้เขาเป็นผู้กัน ไหนก็ทำงานไปนะคะ ห้องอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> ก็จะมีพัก2ห้องอันนี้ก็จะเป็นพี่คุมห้องซ้อมและห้องพัก พอลงทะเบียนจุดนี้แล้วก็เข้าไปซ้อมนะคะ พอซ้อมเสร็จแล้วไงคะขึ้นไป
ซ้อมเสร็จแล้วก็จะไปเต้นกันค่ะ
นี่ค่ะขึ้นไปสอบเถอะขึ้นไปสอบด้านบนนะคะพอซ้อมเสร็จ
อันนี้คือถ่ายใช่ไหม ค่ะ ทุกคนเอาแค่ชื่อพอนะไม่ต้องนามสกุล
หนึ่ง
5 6 7 8โอเคค่ะ ตอนนี้ค่ะ น้องกำลังเปลี่ยนผ้าแดงกันอยู่นะคะ
ค่ะน้องกำลังเปลี่ยนผ้าแดงนะคะก่อนที่จะขึ้นไปสอบ
ผ้าคอด้วยตอนนี้ เข็มขัดผ้าคอแล้ว
อย่าเซลน้อง นี่นะคะพอน้องๆเปลี่ยนทรงเสร็จแล้วก็คือจะแบ่งซ้อมนะคะ เย่
เย้มีช็อก
นี่ต้องเอาขนมมาให้น้องเพราะอะไรบอกเขาไป
เพราะว่า เรารับบทนะแฟนดี้
รับบทพี่วัดทิพย์ก็คือยังไม่ติดแต่ให้ไปก่อนเป็นกำลังใจใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้ว
อ๋อ
ก็เอามาให้เหมือนกันค่ะ
หมายถึงเอาให้น้อง
เอาให้กินเอง
ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 11:30 นนะคะก็จบของการสอบนักเรียนรอบอะไรวะ
รอบเช้าครับ
รอบเช้าจบรอบเช้าแล้วเดี๋ยวเราจะพักทานข้าวกลางวันนะคะแล้วก็เดี๋ยวมารับน้องรอบบ่าย ข้าวมันไก่
แอนน้ำจิ้ม
กินเลือดป่ะปะ
กินค่ะ
กินแตงกวาปะ
ไม่กินผัก
มีใครกินแตงกวาไหมคะ หนูให้ ให้บ้างไม่ให้บ้าง เอาไหม เดี๋ยวอย่าพึ่งหนูเหลืออีกซีกหนึ่งนี่ ขอบคุณค่ะ
แบบหมาชอบไปเลีย
ไม่นะตอนนี้นะคะเราก็รับบทเป็นทะเบียนทิพย์ เพราะน้องมาจนแบบจะหมดแล้ว แต่ก็ยังมานั่งอยู่
รับบทเป็นเด็กเข้าสมัครใหม่ ค่ะ
อันดับที่เท่าไหร่คะเซ็นชื่อเลย
พอดีว่าหนูหาชื่อไม่เจอค่ะ
พี่แนะนำว่าไม่ต้องสอบนะคะ เราทำรายการสักครู่นะคะ
โอเค
คีย์บอร์ดทิพย์
น้องมองใครอยู่คะ
หน้าจอหน้าจอ
หน้าจอ คนไม่มีบุญมองไม่เห็น
อันนี้หนูเอามาเป็นกระเป๋าเก็บกล้อง แบบมีใครเห็นก็จะไม่รู้ก็ กระเป๋าเครื่องสำอางอะไร
ขโมยไปเลย แต่ว่า
เขาก็จะรู้ว่าแบบไม่ใช่กล้องไม่ใช่ของแท้เขาก็จะไม่เอา
ไม่คือเขาถึงเขาก็รู้แล้วป่ะ
แซงว่าไม่รู้ไง ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านอาหารกับน้องมิงมิงนะคะ คือเราทำทุกอย่างที่โรงเรียนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ออกมาทานข้าว เราจะให้ดูคู่เดทของเราวันนี้นะคะ โอเค ก็มันจะยากหน่อย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
น่านฟ้าค่ะ แบมแบมค่ะ
เดี๋ยวให้ทิ้ง IG ส่วนตัว
เฮ้ย ได้แจก IG ด้วยเหรอเนี่ย BOWPRAT ค่ะ น่านฟ้าเอสค่ะ Good.